ต่อกันวันที่9นะครับซึ่งวันนี้ผมเริ่มต้นด้วยการทดสอบตัวผนังภายนอกที่ผมใช้เลยนะครับเพราะว่ามีหลายท่านเนี่ย คอมเมนต์แล้วก็สอบถามเข้ามาหลังจากที่ผมลงคลิปไปว่าผนังตัวที่ผมใช้ภายนอกตัวนี้ครับเขาสามารถที่จะกันน้ำ ฝนที่ตกลงมาเนี่ยไม่ให้ซึมเข้าไปภายในตัวบ้านของเราได้หรือเปล่านะครับซึ่งผมเองเนี่ย ก็สงสัยเหมือนกันนะครับเพราะว่าการติดตั้งเนี่ยตรงนี้มันจะไม่ได้มีบางใบใช่ไหมครับเราเน้นวิธีการติดตั้งก็คือดันให้ตัวแผ่นเนี่ยเขาชนกันแนบสนิทกันมากที่สุดนะครับผมทดสอบโดยการฉีดน้ำนะครับเข้าไปที่บริเวณพื้นที่ผนังของเราเนี่ยโดยให้ทั่วพื้นที่เลยแล้วก็เน้นบริเวณจุดรอยต่อเนี่ยเป็นจุดเน้นๆเลยนะครับแล้วก็ใช้เวลาทดสอบอยู่แค่ประมาณสัก5นาทีเท่านั้นนะครับไม่ได้ทดสอบนานอะไรนะครับ ตรงนี้นะครับผมคิดว่าถ้าทดสอบลักษณะแบบนี้แล้วน้ำฝนเนี่ยไม่เข้าไปก็ถือว่าเขาเนี่ย ตัวเขาเองครับสามารถกันน้ำได้ดีระดับหนึ่งนะครับระดับของการกันน้ำที่เกิดจากการฉีดแบบนี้นะครับเพราะว่าฝนที่ตกจริงๆเนี่ยอาจจะเบากว่านี้หรือว่าอาจจะแรงกว่านี้ก็ได้นะอันนี้ ก็บอกไม่ได้นะแต่ถ้าเท่าที่ผมทดสอบเนี่ยถือว่าเขาเนี่ยสามารถกันน้ำที่ไม่ให้เข้ามาด้านในตัวบ้านเนี่ยได้ระดับหนึ่งเลยนะครับเนี่ยพอผมเข้ามาดูด้านในเนี่ยคือจะเห็นว่าไม่มีเนี่ยน้ำซึมเข้ามาเลยแต่ก็ต้องบอกว่าการทดสอบแบบนี้เนี่ยไม่ได้การันตีว่าเขาจะกันน้ำได้ 100% จริงๆในอนาคตนะครับเพราะมีหลายท่านช่วยคอมเมนต์แนะนำว่า ตัวลักษณะผนังลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับเขาก็อาจจะมีการยืดหดตัวในอนาคตได้ดังนั้นเนี่ยช่องว่างระหว่างรอยต่อเนี่ยอาจจะใหญ่ขึ้นและทำให้น้ำเนี่ยซึมเข้ามาซึ่งตรงนี้ผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวผมจะมีการใช้เป็น PU ครับยิงปิดรอยต่อทั้งหมดเลยนะครับรวมถึงจุดต่างๆที่อาจจะทำให้น้ำเนี่ยซึมเข้ามาได้อีกทีนึงนะครับตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมจะปรับปรุงแล้วก็แก้ไขสำหรับตัว ผนังภายนอกที่ผมใช้นะครับ ดังนั้นท่านใดจะเอาไปติดตั้งหรือว่าใช้งานเนี่ยก็ลองดูไปอีกหนึ่งข้อมูลละกันนะสำหรับการติดตั้งกับโครงเหล็กที่ผมทำลักษณะแบบนี้เลยแต่ถ้าจะเอาไปติดตั้งกับตัวผนังที่เป็นผนังปูนอยู่แล้วหรือเป็นผนังที่มีการ ป้องกันเรื่องน้ำซึมเข้าไปได้อยู่แล้วเนี่ยตัวนี้สามารถติดตั้งได้ทั้งภายนอกและก็ภายในนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไร หลังจากที่ผมทดสอบนะครับตัวผนังว่าเขาสามารถกันน้ำได้ระดับหนึ่งตามที่ผมได้ทดสอบนะครับ โซนด้านหน้าเองนะครับทางหน้าของตัวชั้นลอยตรงนี้เนี่ยที่จะมีทั้งประตูแล้วก็หน้าต่างผมก็เลยติดตั้งตัวผนังตัวเดิมนี่แหละครับเข้าไปให้ทั่วพื้นที่เลยนะเพราะว่าตรงเนี้ยผมทดสอบแล้วก็ถือว่ามั่นใจได้ระดับหนึ่งนะครับว่าน้ำเขาจะไม่ได้ซึมเข้าไปหรือว่าสาดเข้าไปในตัวห้องเนี่ยได้ง่ายๆนะครับตรงนี้ผมก็ไล่ติดตั้งด้านหน้าเนี่ยให้เต็มพื้นที่เลยแล้วก็จริงๆเนี่ยส่วนของโซนด้านหน้าเองเนี่ยก็มีคุยกับทางเจ้าของบ้านเขาไว้แล้วนะครับว่าตรงนี้อาจจะมีการต่อเติมในเรื่องของกันสาดเนี่ยออกมาด้วยหรือว่าจะมีการต่อเติมในส่วนของโซนหน้าบ้านเนี่ยออกมาอีกนิดนึงนะครับเพื่อป้องกันในส่วนของน้ำหรือว่าไม่ให้ฝนเนี่ยมันเข้าไปในตัวบ้านหรือว่าสาดเข้าไปที่ตัวผนัง ช่องหน้าต่างช่องประตูต่างๆได้อะไรแบบนี้นะครับเดี๋ยวรอติดตามดูกันอีกทีสำหรับตัวผนังโซนหน้าบ้านตรงนี้นะครับแต่เบื้องต้นเนี่ยตอนนี้ผมก็สามารถติดตั้งตัวผนังภายนอกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยทั้งหมดนะครับจริงๆเนี่ยภายนอกก็จะเหลือแค่การเก็บรอยหัวสกรูที่ยิงเข้าไปนะครับเพื่อให้มันเรียบ เนียนที่สุดนะครับจากนั้นก็ทำสีให้กับผนังภายนอกเนี่ยก็ถือว่าจบงานสำหรับภายนอกได้แต่ในวันนี้ผมก็จะจบงานของภายนอกเนี่ยไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วก็จะเริ่มเข้าไปทำในส่วนของภายในแล้วนะครับซึ่งภายในเนี่ยผมก็จะเริ่มต้นในส่วนของงานระบบไฟก่อนเลยนะครับเพราะว่าก่อนที่เราจะทำฝ้าหรือว่า
เครื่องแยกนี้ไม่ได้
ปิดในส่วนของผนังภายในเนี่ยเราควรที่จะเดินระบบไฟให้เสร็จก่อนนะครับตรงนี้ผมก็มีการมาคุยกับทางเจ้าของบ้านนะครับว่าเขาต้องการพวกปลั๊กไฟ
อ๋อเอาตัวขวาออก ไอ้ตัวขวาคือไม่ต้องควบคุมก็ไม่ต้องควบคุม
รวมถึงสวิตช์ไฟต่างๆเนี่ย
ตัวข้างหลังแล้วแต่ว่าไอ้ตัวขวามาควบคุมที่นี่แทนใช่ไหม
ไว้จุดไหนของบ้านบ้างเพื่อที่เราเนี่ยจะได้มีการวางแผนแล้วก็คำนวณเรื่องของ
ก็คือสวิตช์หนึ่งอันควบคุมตรงนี้
วัสดุอุปกรณ์ต่างๆที่จะใช้ในหน้างานด้วยนะครับตรงนี้เราต้อง
หนึ่งอันควบคุมตรงนี้เหรอ
ใช่
คุยให้เข้าใจตรงกัน
อ๋อได้เราติดประมาณช่วงนี้อาจจะเหลื่อมๆออกไปตรงนี้ก็ได้ตอนที่เราติดผนังเสร็จนะ
ใช่ค่ะ อาจจะเหลื่อมๆค่ะใช่
แต่ปลั๊กก็เอาไว้ประมาณโซน ความสูงอะไรเงี้ยเดี๋ยวต้องเลือกอีกทีนึงให้มันมีปลั๊กนี่แล้วมีอะไรอีกไหมทีนี้แอร์จะติดไหมแม่จะได้
ครับ
ติดค่ะติด
เดินสายไว้รอจะติดตำแหน่ง
ติดติดติด ติดค่ะเพราะไม่ติดไม่ได้แน่เลยนะ
ใช่
ต้องบอกว่าระบบไฟเนี่ยเป็นอีกหนึ่งงานใหญ่เลยนะครับแล้วก็เป็นงานที่มีเรื่องของความสำคัญในการทำงานด้วยนะครับเรื่องของความปลอดภัยต่างๆมาตรฐานต่างๆเนี่ยอันนี้ต้องดูให้ดีๆนะครับ
ถ้าเป็นบ้านสมัยก่อนนะครับเขาก็ทำได้แต่นี่เราแบบสมัยใหม่คือระบบใหม่นะ
ค่ะ
ถ้าทำแบบนี้ถ้าเกิดเราต้องโดนตรวจบ้านมาขอมิเตอร์ใหม่ เขาไม่ให้ผ่าน เพราะว่าแอร์ยังไงก็ต้องแยกลูกเบรกเกอร์ตัวหนึ่ง
สมมุติเราเอาเบเกอร์ลักษณะ
ตัวอย่างนะครับอย่างที่นี่นะครับเขาก็เลยอยากจะติดแอร์ด้วยนะครับซึ่งลูกเบรกเกอร์จริงๆที่เขามีตอนนี้ของเก่าเขาครับก็จะมีแค่แยกระหว่างแสงสว่างกับตัวปลั๊กไฟผมก็เลยแนะนำว่าถ้าจะติดแอร์เนี่ยก็ควรแยกเบรกเกอร์ไปเลยนะครับใหม่อีกตัวหนึ่งนะครับดังนั้นเนี่ยตัวตู้คอน sumer เนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนขนาดด้วยนะเพราะตู้เก่าเขาเนี่ยใส่ได้แค่2ลูกย่อยเท่านั้นนะครับผมและอีกหนึ่งหน้างานนะที่เราได้ต้องทำเพิ่มก็คือการย้ายเสาตัวนี้เพราะว่ามันขวางพื้นที่หน้างานด้วยนะครับบริเวณด้านหลังบ้านตัวนี้นะครับก็เป็นอีกงานหนึ่งที่จะได้เห็นกัน ในวันถัดๆไปนะครับ ส่วนอุปกรณ์ต่างๆที่เราจะใช้ก็คือคุยกับเจ้าของบ้านนะเขาต้องการที่จะประหยัดงบ ให้ได้มากที่สุดนะเราก็จะเน้นใช้ของเดิมที่มีอยู่ไม่ว่าจะเป็นพวก ท่อไฟสายไฟต่างๆที่มีนะครับก็จะใช้ของเก่าที่สามารถเอามาปรับประยุกต์ใช้งานได้นะครับผมเดี๋ยวในวันถัดๆไปเนี่ยหรือว่าวันพรุ่งนี้ครับก็จะได้เห็นวิธีการหรือว่าขั้นตอนของการเดินระบบไฟนะครับสำหรับตัวบ้านที่เราต่อเติมออกมาอะไรแบบนี้นะครับ
ใช้ของเดิม ของเดิมที่มี connector connector ต้อง เลือก เอาท่อเล็ก
สำหรับท่านใดที่จะมีงานต่อเติมบ้านหรือว่าทำบ้านอยู่เนี่ยอาจจะได้ดูเพื่อเป็นแนวทางเป็นข้อมูลได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็จะได้งานอยู่ประมาณนี้เท่านั้นนะครับเดี๋ยวมาติดตามดูกันต่อในวันถัดๆไปนะครับ
เนี่ยพ่อแล้วก็
วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
อ๋อนี่
เนี่ยสายเปลือยก็คืออย่างนี้มีอยู่แค่นี้ฮะ
เนี่ยพ่อขอดูหน่อย
นะครับมี 2.5 กับ ครับ
ทีเนี้ยถ้าเดินในท่อพ่อผมจะใช้สายแบบนี้ THW ทั้งหมดเลย จะไม่ได้ใช้สาย
ครับผม
VF อันนี้เป็น VF
ครับผม
นั้นอาจจะต้องซื้อสายอย่างละเซตอะ เนาะแต่สายไฟมันก็จะได้ ม้วนละ800ประมาณนี้
ครับ
เดี๋ยวไปดูบ้านเรามีตัวไหนก็เดี๋ยวเอามา